สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมเจ้า Interceptor 650 ครับ ตัวนี้ custom ครับ จะแต่งทรงเป็นทรง bobber ครับผม เรามาดูกันครับว่ามีทำอะไรกันไปบ้างครับผม ตอนแรกคันนี้ที่เข้ามาลูกค้าเขาใส่ล้อแต่งมาอยู่แล้วนะครับผมเขาใส่ ล้อหน้าขอบ 18 ครับผม ส่วนล้อหลังนี่เป็นขอบ 17 ครับ อันนี้ลูกค้าใส่มาอยู่แล้ว ที่เขามาทำเพิ่มก็จะมี ใส่แฮนด์ครับผม เป็นแฮนด์แต่ง แฮนด์ตัวนี้เรียกว่าทรงแฮนด์ทรงค้างคาวนะครับ 2 ชั้น สูง 12 นิ้วครับผม พร้อมเปลี่ยนชุดสาย แล้วก็ซ่อนสายไฟด้วยครับ ตัดต่อสายไฟซ่อนให้เรียบร้อยครับ ดูงานครับผม ใส่ปลอกหุ้มอย่างดีครับ เปลี่ยนแฮนด์เสร็จแล้วก็มาที่ตัวรถครับผม ตัวรถก็มีเฟรมมีดัดแปลงครับผม แก้ชุดท้ายครับ แก้ชุดท้ายกับช่วงตรงกลางครับ ตีฝากระเป๋าข้างใหม่ครับผม แล้วก็จะเป็นบังโคลนครับ บังโคลนสร้างขึ้นใหม่ครับ ให้มันรับกับชุดล้อครับผมตัวนี้ แล้วก็ตีเบาะขึ้นใหม่ครับ ตัวนี้รถจะเตี้ยหน่อยครับ เพราะว่าโช้คหลังจะใส่ขนาด 10.5 นิ้วครับผม แล้วก็โหลดหน้าช่วยด้วย แล้วก็มีตัวเครื่องก็จะมีทำฝา powder coat ครับผม มีฝาข้าง แล้วก็ฝาบน แล้วก็ฝาครอบชุดหัวฉีดครับผม ตัวนี้ทำสี powder coat ดำทรายครับ แล้วจะมีท่อแต่งครับผม ตัวนี้ท่อแต่งเป็นงานสแตนเลสครับ งานสแตนเลส304 พร้อมไส้ครับ แล้วก็จะมีชุดพักเท้าครับ ทำเป็นชุด forward ครับ ยื่นมาข้างหน้าครับผม ส่วนพักเท้าหลังเราตัดย่นใหม่ครับ ให้มันสั้นหน่อยครับผม เรามาดูรอบๆกัน ตัวนี้ก็จะไฟท้ายก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะ มันจะมีไฟเบรกในตัว แล้วก็เป็นไฟท้ายในตัว ไฟเลี้ยวในตัวเลย เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูครับ ตัวนี้เปิดไฟเลี้ยวนะ ปิดก่อน พอปิดไฟเลี้ยวปุ๊บก็จะเป็นไฟหรี่ พอไฟหรี่ปุ๊บเราเบรกปุ๊บมันก็จะสว่างขึ้นเป็นไฟเบรกด้วย ก็คือเป็นไฟ3 step ครับ มีไฟหรี่ ไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยว มาดูรอบๆกัน ทำฝา powder coat ครับ ทำสองฝั่งเลย ฝาข้างตีใหม่ให้เข้ากัน ให้เข้ากับเฟรมที่เราทำไว้ นี่ครับ ทรงก็จะออกหล่อประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปลองขับกันครับ มาฟังเสียงท่อกันครับ ครับท่านใดสนใจอะไหล่แต่งหรืออยากจะจัดแต่งก็เข้ามาดูในเพจ OK Easy Shop ได้ครับผม แต่งหลายรุ่นครับลองเข้ามาชมเลือกดูกันได้ครับ ฝากติดตามด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ